อ่ะอยู่ผมว่า PC เหมือนเช่นเคยครับ แล้วก็ก่อนที่จะพูด 3 สเปคนี้ขออนุญาตแจ้งก่อนว่า โปรปีใหม่ใกล้หมดแล้วนะครับ หมดวันที่ 10 มกรานี้นะครับผมปีใหม่ก็คือมีส่วนลดให้มีของแถมให้นะครับ แล้วแต่สเปคนะครับ บางสเปคก็ได้แบบนี้ บางสเปคก็ได้แบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราคาที่ผมพูดทุกวันจริงๆอ่ะลูกค้าได้โปรนะครับ แต่ว่าผมต้องพูดเป็นราคา standard หรือว่า original ไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะมาเห็นคลิปผมวันไหนอะไรเงี้ย อ่ะ มาดูที่เซตนี้ 14,990 อันนี้คือเครื่องพร้อมจอนะครับ ขายดีมาก ออกทุกวันแหละนะครับ ก็เอาใจคนงบน้อยกันไป เน้นทำงานให้ลูกดูการ์ตูน เล่นเกมเบาๆ ผล test มีให้ดู สเปคตัวเครื่องเนี่ย CPU AMD Ryzen 5 ครับ 4600G 6 Core 12 Thread Turbo 4.2 GHz ครับ การ์ดจอเป็น On Board ครับ Vega 7 แรมเป็น 16 GB ครับ DDR4 bus 3200 จาก HiSiMi ครับ M.2 เป็น NVMe จาก HiSiMi เหมือนกันครับ Read Speed ที่ 3,200 เมกความจุ 256 GB นะครับ การ์ดจอ เอ้ยไม่ใช่การ์ดจอดิเมมบอร์ดตัวนี้เป็น Gigabyte A520M KV2 นั่นเองจาก Gigabyte นะครับ แล้วก็ตัว Power Supply 600 วัตต์จาก Xigmatek เคสตัวนี้เป็น Antec NX 200 นะครับ ก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟคาดเส้น 2 เส้นอย่างนี้เป็น LED นะครับ สามารถเปลี่ยนไฟด้านหน้าได้ แต่ว่าไฟพัดลมจะอยู่auto เป็นแบบนี้นะครับ เป็น RGB ไฟด้านหน้าเนี่ยสามารถปิดได้ด้วยนะ ถ้ากดค้างไว้ เนี่ยเห็นไหมไฟดับแล้วอ่ะไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีประมาณนี้ประมาณ 7-8 โหมดไฟด้านหน้านะครับ อย่างนี้ อ่ะโอเค เป็น RGB แล้วก็สเปคตัวจอ จอตัวนี้ MSI 24 นิ้ว Curve 75 Hz ตัวนี้มีลำโพงใต้จอแต่ของน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจยังไงลองทักหาแอดมินนะครับ ของแถมกรณีสั่งเครื่องพร้อมจอเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นจอ Cooler Master ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นจอ Cooler Master ตัวนี้ 24 นิ้ว 100 Hz Full HD 1920 คูณ 1080 sRGB 97%นะครับ ความละเอียดก็ Full HD ภาพชัดมากสำหรับจอ Cooler Master ตัวนี้ อันนี้เป็นจอตรง 100 Hz ไม่มีลำโพงใต้จอนะครับ อ่ะ ต่อมาดูสเปคเครื่องนี้ เครื่องนี้สเปคเดียวกันครับ สเปคเดียวกันกับเครื่องแรก แต่ลูกค้าเลือกเคสมาเป็น Sama PHSX 77 นั่นเองนะครับ PHSX 7 จาก Sama เปลี่ยนไฟได้ พัดลมในเครื่อง 3 ตัว ด้านหน้ากระจก ฝาข้างกระจกนะครับเคสเนี่ย แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะ 30-40 แบบเลือกเลือกตาแหกไปเลยนะครับผม อ่ะโอเค ตามนี้ปุ๊บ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 เปลี่ยนไฟได้ กดค้างได้ ไฟดับ ลองดูนะปุ๊บ แต่พัดลมทำงานอยู่นะ หน้า 2 หลัง 1 พัดลมในเครื่อง 3 ตัว กดอีกครั้งหนึ่งไฟมากดไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีไฟ อ่ะโอเค สเปคเดียวกันเลย เลือกจอได้นะครับ ตามนี้ติดฟิล์มคืนก่อนเดี๋ยวโดนลูกค้าด่านะถึงเวลาก็ไปลอกเอาเองนะครับ ตรงนี้ถ้าอยากใส่นะ อ่ะโอเค ต่อมาครับ เครื่องนี้น่าจะตึงที่สุดในวันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะมันเพิ่งเวลาตอนนี้น่าจะบ่าย2นะครับ เครื่องนี้เป็นเอาราคาเลยแล้วกันนะ 31,390 Intel i5 Gen 13 ครับ 13 400F 10 Core 16 Thread Turbo 4.6 GHz ครับ แล้วแรมเนี่ยเป็น 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Hisinmy ครับ M.2 เป็น NVMe ครับ จาก Hikvision ครับ เป็นตัว E 3000 Read Speed 3,500 เมกความจุ 512 GB นะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวการ์ดจอครับ เป็น GeForce RTX 4060 Ti เป็นตัว8 GB จากแบรนด์ Galax นั่นเอง เป็นตัว 2 พัดลม เสยให้ดูนิดนึงได้ไหมฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมช่วย อ่ะ นี่เป็นตัว 2 พัดลมนะครับ แล้วก็มีไฟ LED ตรงนี้ เขียนว่า GeForce RTX นะครับ เมนบอร์ดตัวนี้เป็น Gigabyte H610M K DDR4 ครับ Power Supply ครับ Zalman 800 วัตต์ 80 พัทไว้ ตามนี้ ส่วนตัวเคสตัวนี้เป็น IT Sonar XS สีขาว ด้านหน้าพัดลม 1 ตัวนี่อยู่ตรงรังผึ้งนี่มองทะลุรังผึ้งเข้าไปจะเห็นพัดลมตรงนี้นะครับ แล้วก็พัดลมหลัง 1 ตัวตรงนี้นี่ด้านข้างเป็นกระจกนะครับ เคสตัวนี้ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ ถามว่าเล็กไหมมันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะเคสตัวนี้เปลี่ยนไฟได้ครับ กดค้างไว้ไฟดับเหมือนกันอย่างนี้ กดอีกครั้งหนึ่งไฟมากดไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีไฟ 31,390 เครื่องนี้ไม่รวมจอนะครับ จบเรียบร้อย 3 เครื่อง 3 ตายวันนี้ใครงบเท่าไหร่งบน้อยงบเยอะ เอาไปทำนู่นนั่นนี่ ไปแทงหวยดูหนังโป๊แทงบอลแทงบาคาร่า เอาไปเล่นเกมไป stream เกม เอาไปตัดต่อกราฟิก หรือว่าเอาไปเทรดหุ้น เอาไป 1 เครื่องต่อ 6 จออะไรเงี้ยก็ปรึกษาที่แอดมินได้เลย เรายินดีให้บริการนะครับ แล้วก็สินค้าร้านเราคือของใหม่มือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ประกันเต็มนะครับ อาจจะประกัน 3 ปี 5 ปี 10 ปี lifetime แล้วแต่ชิ้นส่วนในเครื่องนะที่มาโชว์วันนี้ก็สินค้าใหม่มือหนึ่งทั้งหมด ประกัน 3 ปี แรมประกัน lifetime lifetime ก็คือตลอดชีวิตนะครับ SSD ก็ประกัน 5 ปี นอกนั้นก็ 3 ปี อ่ะจบเรียบร้อย ใครกำลังมองหาคอมพิวเตอร์ก็ฝาก BossPC ด้วย แล้วก็ฝากโปรปีใหม่ด้วย ถึงวันที่ 10 มกรานี้เท่านั้นครับ ฝากไว้ด้วยที่ BossPC ครับ